สวัสดีชาวเจ้าแคมทุกคนวันนี้ก็พบกับน้องทีแล้วแหละวันนี้เนอะกำลังกูก็ทำให้ไหนหน้าใสทำไมซิวทำไมพันไหนโอ้ยลงเลยเดี๋ยวได้คิวเนี่ยมาอีจะได้วันหนึ่งยังงัดคีเส้นนี่ละโอ้ยไม่ใช่ยังคีเม็ดจ้า ใช้ครีมมีใช้ใช่ว่าแป้งไม่ต้องทาหน้าสดหน้าสดนี่ทำไมแป้งไม่ทามาเลยซิวเซียนเลยทำไมใช้ครีมมะขามพะเยา ขัดหน้าทุกวันใช้สบู่แครอทวันหนึ่ง20 บาทถ้าซื้อมาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป กันพันไหนก็ติดตามมั้งเลยเนาะเจอเฟซกับอันเดิมแม่น้องทีนจากกระเดวะยาก็ไปกดไลค์กดแชร์กันมั่งถ้าอย่างไรก็สอบถามมาได้ มาคอมเมนต์มั่งนะในเฟซนั่น ในเฟซในไลน์ในก็คอมเมนต์มั่งใน ที่ลงไปใน YouTube นี่ก็มาคอมเมนต์ได้ว่าอยากสงสัยอีเลไหนเป็นภาษาจีนนี่เลขได้หมด เป็นอองอายที่ภาษาจีนนี่คนอนุรักษ์เอาไว้ดีแล้วเละที่อนุรักษ์กันเนอะ ก็มาแหล่งนึงเรื่องนาใส่ก็ทำไมแรงมากก็ ทาครีมนี่ตอนเช้ามาไม่ทาครีมก็ไม่ทา อ๋อเดี๋ยวแล้วลืมมันนะหลักว่าไปพบตัวไม้มันนานเล็บไม่ใช่ตัวไม้ว่าทางจระเข้นั่นแหละเลยพบมากันเอามาใช้กันใช้ดีเยอะนึกว่าไรเชี่ยวแล้วก็เอาเมือกไรเชี่ยวมาทาแล้วเนี่ยนะใส่เยอะไหมใส่เยอะอะไรมือดำปี้ก็ขอดำหน้าข้าวก็โป๊ะเป้งเลยมาทีทาที่นายากันเล่าว่ากัน ชายกับหน้าพักดำด้วยเนอะไม่ได้ทูได้หน้าพักนะลุ่มอยู่แล้วเด็กๆนั่นเลยได้เรงแล้วก็พลัดเคร่ออกมาหัวโน่เลยอีเทปเป็นไหมนะ หมดแล้วพนความร้อนนี่หมดแรงๆ ใครได้ชอบก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วนะครับอย่าลืมติดตามเฟซนั้นไปแล้วบ๊ายบาย